รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะคะ คุณผู้ชมคะรอบภูมิภาควันนี้เราอยู่กันที่สวนมะพร้าวค่ะ โฟกัสพื้นที่ก็คือหมู่ 4 ตำบลปากพูน อำเภอเมือง NAKHON SI THAMMARAT เสน่ห์ของสวนมะพร้าวที่ปากพูนและการพัฒนาต่อยอด ส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราจะนำคุณผู้ชมทางบ้านติดตามได้ทั้งหมดในรายการรอบภูมิภาควันนี้ที่สวนมะพร้าวลุงแดงที่ปากพูน แต่ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศทั้งหมดภายในรายการ เราไปทำความรู้จักกับสวนมะพร้าวลุงแดงแห่งนี้ให้มากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับสวนมะพร้าวลุงแดงอย่างที่บอกไปตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลปากพูน อำเภอเมืองจังหวัด NAKHON SI THAMMARAT ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่า ลุงแดงเป็นหนึ่งในเกษตรกรผู้ประกอบการสวนมะพร้าวในพื้นที่ของเทศบาลเมืองปากพูน แล้วก็ยังเป็นบุคคลหนึ่งค่ะที่มีความรู้ในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตจากมะพร้าว และก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการเก็บน้ำหวานมะพร้าว การเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าว ในเรื่องของระบบการผลิต การแปรรูปการจำหน่ายสินค้าภายในชุมชน แล้วก็ยังจำหน่ายภายนอกชุมชนด้วย รวมถึงการจำหน่ายรูปแบบตลาดออนไลน์แบบครบวงจร เรียกได้ว่าวันนี้เราจะทำความรู้จักกับลุงแดงให้มากขึ้นค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราตามลุงแดงไปที่สวนมะพร้าวกันนะคะ ลุงแดงพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
หนูพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย มาค่ะ ลุงแดงคันนี้ขับมากี่ปีแล้วคะ กี่ปีแล้วคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มี GPS นำทางด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะดู มีทำเครื่องหมายไว้ด้วย คุณผู้ชมคะเรามาถึงสวนมะพร้าวของลุงแดงแล้วเดี๋ยวลุงแดงบอกว่าวันนี้ไม่ห่วงวิชาใช่ไหมคะ
ครับ
สาธิตให้ดูทุกขั้นตอนเลย
ครับ
อุปกรณ์นี้คือพร้อมแล้ว
แล้ว
ไปเลยค่ะถ้าอย่างนั้นลุงแดงลงจากรถก่อน ไปเลยค่ะลุงแดง
นั่นก็บอกนะ
อ๋อต้องเอากระบอกไปด้วย
ครับ
เราไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะอ่ะลุงแดงเตรียมอุปกรณ์เลยค่ะเดี๋ยวหนูช่วย กระบอกนี้คือไว้ใส่
เอาไว้ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำหวานครับ
น้ำตาล ใส่น้ำหวานเดี๋ยวหนูช่วยถือสักครึ่งหนึ่งไหม ปกตินี่เราตื่นเข้าสวนตอนกี่โมงคะ
ตื่นก็ตี 3หัวรุ่ง
อุ้ยตั้งแต่หัวรุ่งเลย
ครับ เพราะว่า หัวรุ่งมัน อากาศยังเย็นน้ำหวานมันยังย้อยอยู่
ค่ะ
ถ้าเรามาขึ้นหัวเช้าวันพออากาศร้อนหน้างวงตาล มันจะแห้งน้ำหวานมันจะไม่ย้อย มันได้ไม่มาก
ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนทั้งหมดที่ลุงแดงจะสาธิตให้ดูค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ถามเลยว่า
เดินหมดเลย
หากเราย้อนไปเนี่ยกี่ปีละที่เราทำอาชีพนี้อยู่
20 กว่าปีแล้วครับ
จุดเริ่มต้นเลยจุดหักเหในการหันมาทำอาชีพนี้อย่างจริงๆจังๆมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
อยากจะอยู่กับครอบครัวกัน
ค่ะนี่คือหลักๆเลย
ครับ
ค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะลุงแดงว่าช่วงแรกๆที่เราเริ่มทำตั้งแต่เริ่มปลูกมะพร้าวเริ่มดูแลรักษาจนถึงว่าเขาโตพอที่จะทำน้ำตาลได้อะค่ะ
เริ่มแรกก็เรามาขุดก่อนแล้วครับพ่อตาให้ที่
ค่ะ
แล้วก็ลงทุนขุดซื้อ
ได้รับที่มรดกว่างั้นเถอะ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่คะ
7 ไร่กว่าๆครับ
ค่ะคราวนี้เมื่อก่อนเป็นอะไรคะก่อนที่จะมาปลูกมะพร้าวเนี่ย
เป็นป่า เนี่ยเขาเรียกว่าป่า ชายเลนนั้น
ค่ะ
แล้วก็จ้างแมคโครมาขุดยกล่อง แล้วก็หาพันธุ์มะพร้าว มาปลูก
ค่ะเป็นมะพร้าวสายพันธุ์อะไรคะในสวนนี้
สายชุมพร2ครับ
ข้อดีของชุมพร2คือ
มันก็มีลูกใหญ่พอได้ขายลูกถ้าเราไม่ทำตาลก็ขายลูกได้
คราวนี้หลังจากลงปรับพื้นที่เสร็จแล้วก็นำมะพร้าวพันธุ์ชุมพร2มาปลูกเราใช้เวลาในการดูแลรักษาเขากี่ปีถึงจะทำน้ำตาลได้คะ
5 ปีครับ ที่ผมมันแต่จริงกัน3 ปีครึ่งก็ทำได้แล้วแต่นี้เอา5 ปีเพราะว่าให้มันต้นมันแก่อิด
เอาแบบว่าให้มั่นใจไปเลยเนาะ
ครับ
พอหลังจาก5ปีปุ๊บเราเริ่มทำน้ำตาลมะพร้าวแล้วเราไปหาความรู้เรื่องของการทำน้ำตาลมะพร้าวมาจากไหนล่ะคะ
จากคนผู้มีอายุบนบ้านที่เขาเคยทำมะพร้าวอยู่แล้ว
อ๋อแสดงว่าพื้นที่ของตำบลปากพูนที่นครศรีธรรมราช
เขา
ก็คือเขาทำอาชีพนี้อยู่ดั้งเดิม
ครับครับดั้งเดิมเขาทำอยู่แล้วคนแก่เขาทำอยู่ดั้งเดิม
กี่ปีลุงแดงถึงจะ ทำแบบลงตัว
5 ปี
5 ปีที่ต้องฝึกปรือฝีมือ
ครับ
ทุกวันนี้แสดงว่าเป็นเซียนแล้วสิคะ
<laughs> ว่าไม่เขียนเท่าไหร่
<laughs> เริ่มแรกเลย ในการทำน้ำตาลมะพร้าวขั้นตอนที่1ต้องทำอย่างไรคะลุงแดง
อ๋อต้องขยัน สนใจแล้วก็ห่องวงที่เป็นไม่เป็นนั่นแหละ
การดูลักษณะต้นมะพร้าวที่เราจะเริ่มทำน้ำตาลได้เนี่ยต้องดูแบบไหนวันนี้ลุงแดงมีตัวอย่างให้คุณผู้ชมทางบ้านดูด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราไปเลือกต้นมะพร้าวที่ลุงแดงบอกว่าพร้อมที่จะเขาเรียกปาดตาลเนาะ
เนี่ย ครับ เนี่ย
ใช่ต้นนี้ไหมคะ
ครับ ต้นนี้แล้ว
ลุงแดงคะเล่ากิจวัตรประจำวันนิดนึงตื่นตั้งแต่เท่าไหร่นะตีสาม
ตี 3
ตีสามแล้ว เข้าสวนเลย
ครับ
ต้องทำยังไงก่อนคะมาปาดมาอะไรยังไงเล่าขั้นตอนนิดนึง
มาปาด มาเก็บน้ำหวาน จากขั้นตอนจาก มาจากบ้านแล้วก็มาปาด มาขึ้นเนี่ยเครื่องน้ำหวาน
ค่ะ ก่อนที่เราจะปาดแสดงว่าเราต้องมีงวงของ ดอกมะพร้าวมีเทคนิคในการเลือกไหมคะ
เลือกคอมันส่งมันยาวแล้วพอเราจะโน้มได้
ค่ะ
ก็เราห่อเอาใบมันมาห่อแล้วก็อย่าให้มันแตก ทีหลังแล้วก็กรีดก็โคนคอมันให้มันแล้วก็ค่อยๆโน้ม
ค่ะ
แล้วก็ปาดวันละอิดวันละอิดจนฝ่ามันจะย้อย
พอเราปาดปุ๊บคราวนี้เราทำยังไงต่อ
แล้วก็ปาดทุกมื้อ ทุกวันต้องขึ้นลงขึ้นลงกว่ามันจะย้อยจะเอากระบอกไปสู้ได้
ค่ะ
ทำอยู่อย่างนั้นนะประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนกว่าเขาจะได้ที่
ครับ
พอหลังจากครึ่งเดือนผ่านไปเมื่อเขาได้ที่เสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้เราทำยังไงต่อ
แล้วก็โซ่ขึ้นโซ่น้ำหวานเลย
ก็รับน้ำหวานได้เลย
ได้เลย
วันหนึ่งกี่ห้วงเวลาคะที่เรา
2 เวลา
ก็คือช่วง
ตี 3หัวรุ่งกับตี 3วันเย็น
กับตี 3ตอนเย็น
ครับ
อันนี้เตรียมจะทำอะไรคะเนี่ย
จะขึ้น
จะขึ้นแล้ว <laughs> ถ้างั้นขอให้กำลังใจข้างล่างแล้วกัน
ครับ ครับ
ลุงแดงระวังนะคะ 20 กว่าปีถึงหรือยังอันนั้นน่ะ ทำไมมันสูงมากขนาดนี้
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ทั้งสนับสนุนและก็ส่งเสริมในเรื่องของอาชีพของชุมชนเนี่ยอยู่แล้วตรงเป้าหมายเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขที่จะเข้าสู่กระบวนการนั้นได้เนี่ย ก็จะมีเงื่อนไขบางประการ ผมยกตัวอย่างเช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถสนับสนุนให้ความรู้เชิงวิชาการ ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่ององค์ความรู้หรือภูมิปัญญาเหล่านั้นเนี่ยได้โดยเฉพาะผมยกตัวอย่างเช่น การทำกลุ่มน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะฮะก็จะมีหลายหมู่บ้าน นะมีหลายชุมชน แล้วก็มีหลายเจ้า เพราะว่าเป็นอาชีพดั้งเดิม แล้วก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แต่พอมาปัจจุบันเนี่ยลูกหลานของคนเหล่านั้นเนี่ยนะสามารถคิดได้ว่าเอ๊ะจากสินค้าเดิมๆเนี่ยนะจากการนำขายสู่ตลาดแบบเดิมๆเนี่ยเขาจะทำตลาดแบบใหม่ได้ไหมให้มันก้าวทัน ให้มันทันกับสถานการณ์โลกเนี่ยนะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเขามุ่งเน้นเรื่องการตลาด อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพและผลิตภัณฑ์รวมกระทั่งไปถึงบรรจุภัณฑ์ด้วย นะอันนี้ครับ ถ้าชาวบ้านทำไม่ได้นะฮะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีหน้าที่ อันนี้ยกตัวอย่างว่าเราเองเนี่ยก็มีหน้าที่ประสานงานกับ มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ สถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นวลัยลักษณ์ไม่ว่าจะเป็น ราชภัฏเนี่ยนะเขาก็มาดูแลเรื่องกระบวนการขั้นตอนการผลิตออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนอกจากส่งเสริมเรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยนะฮะก็ยังสามารถส่งเสริมเรื่องการตลาดได้ด้วย การตลาดที่อยู่ภายในท้องถิ่น หรือการตลาดที่อยู่นอกท้องถิ่น นะอย่างของปากพูนเนี่ยเราก็มีโปรแกรมเมอร์ที่จะมา สร้างแอปพลิเคชัน หรือแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยในเรื่องของการขาย เรามีนัก กราฟิกคอมพิวเตอร์ นะเรามีนักดีไซน์ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะเข้ามาช่วยหนุนเสริม ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของงบประมาณ หรือเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่มีความจำเป็นต่อการใช้ในการพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์เนี่ย อันนี้ท้องถิ่นก็สามารถสนับสนุนหรือส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของงบประมาณที่เป็นเงิน หรือรูปแบบของการซื้อครุภัณฑ์ต่างๆที่ส่งเสริมกระบวนการการผลิตเนี่ยนะท้องถิ่นก็ทำได้นะครับเพียงแต่ว่าก่อนจะทำได้เนี่ยกลุ่มองค์กรเหล่านี้เนี่ยเรามาจดแจ้งเป็นวิสาหกิจชุมชนจดแจ้งกับสภาองค์กรชุมชนที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่นซึ่งปากพูนเรามีพร้อมอยู่แล้วนะครับเมื่อจดแจ้งแล้วเนี่ยก็จะต้องดำเนินการไปไม่น้อยกว่า1ปีก่อนจึงจะได้รับการสนับสนุนงบประมาณ นะเช่นให้เงินอุดหนุนมาเพื่อการลงทุนเพื่อซื้อของโน่นนี่นั่นอันนี้ก็ทำได้
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดร.จิติมาดำรงวัฒนะนะคะ สังกัด คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับการสนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์น้ำตาลมะพร้าวจากสวนลุงแดงนะคะ เริ่มต้นจากที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ได้รับทุนสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาเมืองแห่งการเรียนรู้นะคะ ในพื้นที่เทศบาลเมืองปากพูนอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนักวิจัยก็ได้สืบค้นผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ที่เป็นผลิตภัณฑ์มาจากอาชีพดั้งเดิม หรือที่เรียกว่าอาชีพท้องถิ่นในชุมชนนะคะ แล้วก็ค้นพบน้ำตาลมะพร้าวที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ โดยเฉพาะที่สวนลุงแดงแห่งนี้นะคะ ได้ทำกันมาตั้งแต่รุ่นของคุณตาคุณยายนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยลุงแดงกับ พี่จิ้มนะคะ ที่เป็นคนผู้ผลิตณปัจจุบันนะคะ ก็ได้สืบต่ออาชีพเดิมของพ่อแม่นะคะ และปัจจุบันเนี่ยก็มีลูกของลุงแดงนะคะ ก็คือน้องจ๋าและน้องเดียวนะคะ ก็ได้พัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์จนได้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือโอท็อปของอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำตาลมะพร้าวสวนลุงแดงนะคะ เมื่อในอดีตนะคะลุงแดงก็จัดจำหน่ายก็คือน้ำหวานมะพร้าวนะคะ หรือน้ำช่อดอกมะพร้าว โดยที่มีคนมารับซื้อนะคะ เป็นกิโลกิโลละ 20 บาทนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยก็จะมาซื้อเป็นกิโลนะคะ กิโลละ60 บาท แต่ปัจจุบันเนี่ยลุงแดงก็ได้พัฒนามีหลากหลายมากขึ้น แล้วก็มีบรรจุภัณฑ์ที่สะดวกในการขนส่งและในการใช้สอยเก็บไว้ได้นานนะคะ โดยเฉพาะน้ำตาลมะพร้าวที่เป็นกระปุกมีกระปุกละ 500 กรัมและ 1,000 กรัม หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการตอบสนองผู้บริโภคเป็นสตรีที่ชอบทานหวาน แต่ว่าไม่ชอบที่จะมีสารปนเปื้อนนะคะ ก็ทำเป็นน้ำตาลคาราเมลนะคะ ก็ใส่ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นไอศครีม และก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเราเรียกว่าน้ำผึ้งพร้าวหรือน้ำผึ้งมะพร้าวนะคะ และปัจจุบันเนี่ยก็มีเป็นขวดสำเร็จรูปนะคะ หรือน้ำตาลคาราเมลนะคะ และสุดท้ายเนี่ยสำหรับผลิตภัณฑ์เนี่ยที่จะนำไปขอจดลิขสิทธิ์นะคะ เป็นของสวนลุงแดงก็คือว่า น้ำตาลมะพร้าวสำเร็จรูปชนิด พร้อมเสิร์ฟนะคะ คือว่านำไปใส่ในขนมโคหรือว่านำไปใส่ในกาแฟนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็พัฒนาจนกระทั่งเป็นบรรจุภัณฑ์ใส่บรรจุเป็นกล่องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปขึ้นทะเบียนเป็นลิขสิทธิ์ของที่นี่ค่ะ เพื่อที่จะได้รับเครื่องหมายทางการค้าต่อไปในอนาคตค่ะ
โดยสรุปเนี่ยนะฮะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง นะฮะถ้าพูดถึงหน่วยงานภาครัฐเนี่ยทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะรู้จักดีว่าชุมชนเนี่ยเขามีวิถีชีวิตหรือวิถีการประกอบอาชีพของเขาเนี่ยอย่างไร นะแล้วสามารถไปสนับสนุนนะส่งเสริมส่วนที่เขาขาดเหลือตรงนั้นเนี่ยได้อย่างไรอันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยหนึ่งรู้ข้อมูลแล้วล่ะ นะสองมีอำนาจหน้าที่ที่จะคอยสนับสนุนและส่งเสริมไม่ว่าเรื่ององค์ความรู้เรื่องวิชาการเรื่องบรรจุภัณฑ์เรื่องของการตลาด นะครับหรือเรื่องของ เครื่องไม้เครื่องมือที่ยังขาดแคลนอยู่ สิ่งเหล่านี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำได้ทั้งสิ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย นะมันต้องมีการร่วมไม้ร่วมมือและก็บูรณาการงานเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ ในส่วนของปากพูนเนี่ยโดยภาพรวมเรื่องการส่งเสริมอาชีพเนี่ยเราเก็บข้อมูลนะ ตอนนี้เรากำลังเก็บข้อมูลของคนเนี่ย3ระดับ 1 ระดับบุคคล2ระดับครอบครัว3ระดับชุมชน จากการเก็บข้อมูลเนี่ยทำให้เรารู้ว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมีอยู่ตรงไหนบ้างทำให้เรารู้ว่ากลุ่มอาชีพเนี่ยมีอยู่ตรงไหนบ้างทำเรื่องอะไรบ้าง ทุนดั้งเดิมมีขนาดไหนจะเข้าไปสนับสนุนและส่งเสริมเขาได้อย่างไรตามที่เขาต้องการ นะฮะและให้มันสอดคล้องกับนโยบายของรัฐให้มันสอดคล้องกับนโยบายด้านเศรษฐกิจ นะฮะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ที่เราทำโดยเฉพาะยิ่งเทศบาลเมืองปากพูนเนี่ยเราทำอยู่แล้วนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยทำให้ปากพูนของเราเนี่ยนะครับ มี ทุนและศักยภาพที่เป็นกลุ่มอาชีพเหล่านี้เยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้ก็หนึ่งเราไปถอดบทเรียน ว่าเขาคิดอย่างไรยังทำเรื่องนี้คิดแล้วทำอย่างไรใครเป็นคนทำทำแล้วเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับกลุ่มผลประโยชน์อื่นๆกับชุมชนอย่างไรบ้างแล้วในอนาคตเนี่ยเขาจะทำอย่างไรอันนี้ก็จะมีการมานั่งพูดคุยกันมาถอดบทเรียนกันเป็นกลุ่มๆเป็นเรื่อง ทุกกลุ่มที่มีอยู่ในเขตตำบลปากพูนเราก็จะทำมีงานวิจัย ชุมชน ในระดับต้นๆเนี่ยนะครับเพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนาศักยภาพของคน ของกลุ่มของผลิตภัณฑ์เราแบ่งกลุ่มทุนออกมาเป็น 4-5 ระดับนะอันนี้เป็นทุนระดับบุคคล ส่วนหนึ่งเนี่ย จะเป็นทุนระดับองค์กรเป็นระดับกลุ่ม แล้วก็มีทุนระดับหมู่บ้าน แล้วก็มีทุนระดับตำบลแล้วก็มีทุนระดับเครือข่าย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความหลากหลายแบบนี้ นะเราก็ค่อยๆพัฒนา เช่นจากระดับครัวเรือนเนี่ยนะครับ เมื่อถึงขีดหนึ่งเนี่ยกำลังของครัวเรือนไม่เพียงพอ นะฮะทางตรงนะฮะทางตรงกำลังของครัวเรือนไม่เพียงพอเนี่ยก็เอาคนว่างงานข้างๆครัวเรือนเนี่ยเข้ามาหนุนเสริม ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถ สร้างการตลาดได้เยอะ นะฮะ เพราะเมื่อ demand เยอะเนี่ย supply ก็ต้องเยอะตาม พอ supply เยอะตามเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโอกาสของชุมชนที่จะเข้ามา ร่วมกับ ทุนที่เป็นครัวเรือนเนี่ยมันก็ยกระดับจากครัวเรือนเนี่ยนะครับ เข้าไปสู่เป็นทุนระดับกลุ่ม ถ้ากลุ่มหนึ่งเนี่ยมันทำแล้วก็สามารถครอบคลุมคน นะมันเอื้ออำนวยแล้วก็กระจายผลประโยชน์ให้คนภายในหมู่บ้านได้สักประมาณ 70% เนี่ยอันนี้เราถือว่าเป็นทุนระดับหมู่บ้าน นะแล้วถ้าทุนเนี่ยมันขยายไปยังพื้นที่หมู่บ้านอื่นๆด้วยนี่เราเรียกว่าทุนระดับตำบล นะเพราะฉะนั้นเราจะมีทุนอยู่หลายระดับและทุนแต่ระดับเนี่ยก็ต้องดูศักยภาพของเขาก่อนว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยเขาอยู่ในระดับนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งคิดพูดคุยวิเคราะห์งานกันนะครับที่สำคัญอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ย เรากำลังจะทำสภาหอการค้านะอันนี้ฮะก็จะเป็นช่วยเรื่องของการตลาดโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาหนุนเสริมด้วยครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงท้ายรายการวันนี้บอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่คนรุ่นใหม่ค่ะ อยู่กับน้องจ้าจ๋าค่ะ น้องจ้าจ๋าบอกว่าเป็นลูกสาวของลุงแดงเนาะ
ค่ะ
สวัสดีน้องจ้าจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องจ้าจ๋าบอกว่าต้องการที่จะพัฒนาต่อยอดอาชีพของครอบครัวหลังจากที่เพิ่งเรียนจบมาเป็นบัณฑิตสดๆร้อนๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จบสาขาอะไรมาคะ
จบคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเอกเคมีค่ะ มหาวิทยาลัยทักษิณสงขลาค่ะ
ค่ะ เราเห็นบรรพบุรุษของเราทำอาชีพการทำน้ำตาลมะพร้าวในพื้นที่ตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชมาตั้งแต่อดีต วันนี้ในฐานะคนรุ่นใหม่เราได้ใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาต่อยอดธุรกิจของครอบครัวยังไงบ้าง
ก็นำมาพัฒนาจากรูปแบบเดิมที่ครอบครัวทำแบบเป็นใส่เป็นถัง แล้วก็ส่งให้แม่ค้าคนกลางซึ่งทำให้แบบผู้คนต่างๆเนี่ยเข้าถึงได้ยาก
ค่ะ
เราก็เลยนำมาคิดว่า เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรายังไงให้ผู้คนต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายค่ะ
แล้วเราเริ่มเดินยังไงคะเล่านิดนึง
เริ่มจากศึกษาจากอินเทอร์เน็ตก่อนค่ะ จากแบรนด์ที่เขามีขายอยู่วางขายอยู่ก่อนแล้วก็ศึกษาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์แล้วก็วิธีการเขียนบอกฉลากบอกกล่าวว่า
ค่ะ
แล้วก็ศึกษาวิธีส่วนผสมของน้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะ
จนในที่สุดที่เราออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ด้านหน้านี่บอกว่าเป็นไอเดียของน้องจ๊ะจ๋าอะไรบ้างคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่เราคิดค้นมาได้
ตัวแรกที่วางขายนะคะ ก็จะเป็นแบบน้ำตาลมะพร้าวแบบดั้งเดิมเลยก็
เหมือนที่พ่อทำอยู่นี่แหละ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้เป็นคนซื้อง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็น
อันนี้กระปุกละ
50 บาทค่ะ
50 บาท
ใช่ค่ะ
ปกติก็คือถ้าเกิดคุณพ่อขายเนี่ยก็คือเป็นปี๊บเป็นถังก็คือ
ใช่ชั่งกิโลเลย
เป็นพันๆไปเลยแต่อันเนี้ยสะดวกในการซื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งคิดค้นมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
เป็นน้องใหม่
ใช่ค่ะ
คืออะไรคะ
นี่จะเป็นแบบน้ำตาล น้ำมะพร้าวแบบแข็งเหมือนกัน แต่นำมาเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นลูกบาศก์เพื่อสะดวกต่อการทำแล้วก็นำไปปรุงรสเครื่องดื่มได้ง่ายทำขนมได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะอันนี้ชงกาแฟได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะคะอันนั้นตัวนั้นล่ะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นคาราเมลน้ำผึ้งมะพร้าวค่ะ แนะนำทานเป็นของหวานกับของหวาน เป็นขนมปังไอศครีมหรือ แล้วก็เป็นกาแฟค่ะ นิยมส่วนมากจะทานคู่กับกาแฟดำ จะได้กลิ่นหอม
ช่องทางการจัดจำหน่ายสำหรับน้ำตาลมะพร้าวสวนลุงแดงคุณผู้ชมทางบ้านเผื่อสนใจ
ก็ ค่ะ ก็ช่องทางที่จัดจำหน่ายอยู่เป็นทางหลักนะคะ คือทางเพจ Facebook น้ำตาลมะพร้าวลุงแดงค่ะ
ค่ะแรงบันดาลใจวันนี้จากที่เราเห็นธุรกิจเล็กๆในครอบครัวและเราในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่อยากบอกอะไรเพื่อนๆให้ พัฒนาต่อยอดธุรกิจเพื่อที่จะให้เติบโตได้ในโลกออนไลน์ปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็อยากฝากนะคะ ส่วนตัวของหนูนะคะ เริ่มจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวค่ะ ก็คือสิ่งที่บรรพบุรุษทำมา
ค่ะ
แล้วก็มาสืบทอดรุ่นพ่อแม่ แล้วก็เราเห็นมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ว่ากระบวนการเป็นยังไง และมีประโยชน์อะไรต่อเรา ก็เลยนำมา เปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้เข้ากับทันสมัยโดยใช้เทคนิคปัจจุบันค่ะ
เป็นความคิดที่สุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะน้องจ๊ะจ๋าเรียกว่าเป็นทายาทรุ่นล่าสุดเลยที่จะต่อยอดในเรื่องของการทำน้ำตาลมะพร้าวภูมิปัญญาของบรรพบุรุษในพื้นที่ตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชต้องบอกว่าครอบครัวนี้โชคดีที่ได้แรงบันดาลใจแล้วก็ได้หลายๆฝ่ายหลายๆภาคส่วนที่มาร่วมกันขับเคลื่อนนะคะหมดเวลาของรายการในวันนี้แล้วช่วงท้ายนี้ต้องขอบคุณน้องจ๊ะจ๋ามากๆค่ะ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รวมถึงขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมด้วยทีมงานต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ